สวัสดีครับ ผมนายณัฐจักร วิรามาศ วันนี้จะมาสรุปความรู้จากการศึกษาในรายวิชาปรัชญาการศึกษาและความเป็นครูนะครับ คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและจิตวิญญาณความเป็นครู การประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้านจิตวิญญาณความเป็นครูเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ดำรงตนให้เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้เรียนและสมาชิกในชุมชน โดยมีการวิเคราะห์สังเคราะห์บูรณาการองค์ความรู้เกี่ยวกับค่านิยมของครู จรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณธรรม จริยธรรมสำหรับครู จิตวิญญาณความเป็นครู กฎหมายสำหรับครู สภาพการการพัฒนาวิชาชีพครูโดยใช้การจัดการเรียนรู้เพื่อเน้นประสบการณ์ กรณีการศึกษา การฝึกปฏิบัติตน ใช้การสะท้อนความคิดเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองในการเป็นครูที่ดี มีความรอบรู้ทันสมัย และทันต่อการเปลี่ยนแปลง จรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณลักษณะของครูที่ดี และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง 1. ศรัทธาในอาชีพครู อุทิศตนเพื่อศิษย์และการศึกษา 2. ดำรงและส่งเสริมเกียรติแห่งวิชาชีพครู 3. บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน 4. ยึดมั่นในคุณธรรมมีใจรักและเมตตาต่อศิษย์ 5. มีจิตใจเป็นประชาธิปไตย 6. ยึดมั่นในศาสนาพระมหากษัตริย์ การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบัน ครูมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ไม่เพียงแต่เป็นผู้สอนให้ความรู้แก่เด็กๆ แต่ครูควรเป็นผู้ที่ทำตนเป็นแบบอย่างในด้านการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งปัจจุบันสังคมตราหน้าว่าครูเป็นหนี้ ครูใช้ชีวิตไม่พอเพียง นั่นก็เป็นบางส่วนของครูที่มีภาระมากล้นจนไม่สามารถแก้ไขวิกฤตทางเศรษฐกิจของชีวิตตนเองได้ การพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งมีความรอบรู้ ทันสมัยและทันต่อความเปลี่ยนแปลงตามโลกสังคมยุคศตวรรษที่ 11 จากศตวรรษที่ 20 สู่ศตวรรษที่ 21 ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเด่นชัดคือ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทำให้เกิดเครือข่ายโทรคมนาคมดิจิทัลที่เชื่อมโยงโลกในแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆ ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 เช่น คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ก็ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและกลายมาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกคนต้องมีไว้เพื่อตอบสนอง ต่อการก้าวทัน การเติบโตของโลก บทบาทหน้าที่ภาระงานของครูในการส่งเสริมการเรียนรู้และการดูแลช่วยเหลือ พัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคนมี พื้นฐานความเป็นมาของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน หล่อหลอมให้เกิดพฤติกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งด้านบวกและด้านลบ ดังนั้นการรู้จักข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับตัวนักเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ครูที่ปรึกษามีความเข้าใจนักเรียนมากขึ้น สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อการคัดกรองนักเรียน เป็นประโยชน์ในการส่งเสริมการป้องกันและ แก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างถูกทาง
สวัสดีครับผมนายณัฐจักร วิลามาศนักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทอง วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณครู อุไรไทยเจริญ ประจำโรงเรียน วัดสามประชุม เรื่องปรัชญาและ การศึกษาไทยข้อหนึ่งนะครับ อาจารย์คิดว่าหลักปรัชญาสำคัญไหมครับ และอาจารย์นำมาใช้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะในความคิดเห็นของตัวเองนะคะก็ หลักปรัชญาเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าหลักปรัชญาเนี่ยคือการพอเป็นแนวในการดำเนินชีวิต เราจะต้องมีหลักยึดในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะก็ต้องนำหลักปรัชญาตรงนี้มาใช้เพื่อที่ว่าเราสามารถอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขแล้วก็นำมาใช้กับนักเรียนด้วยค่ะ
ข้อที่สองนะครับ อาจารย์มีหลักคุณธรรมหรือจริยธรรมในการดำเนินชีวิต การเป็นครูอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ คือจริงๆแล้วนะคะ หลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราก็ยึดหลักของพระพุทธศาสนาเป็นหลักอยู่แล้วนะคะแต่โดยในส่วนตัวแล้วก็คือมีความพอเพียงมีความพอประมาณนะคะแล้วเป็นคนดีในสังคม แล้วก็สั่งสอนเด็กๆนักเรียนด้วยความมุ่งมั่น ในการทำงานค่ะ
ข้อที่สามครับอาจารย์นำหลัก จริย จรรยาบรรณครูมาใช้อย่างไรบ้าง
อ๋ออันดับแรกเลยก็คือต้องมีความศรัทธาในวิชาชีพครูก่อนเนาะหลักจรรยาบรรณอันเนี้ยมีความศรัทธาว่าเราจะต้องมีความมุ่งมั่น ในการสั่งสอนศิษย์อย่างไรให้เป็นคนดีแล้วก็ให้มีความรู้ตามศักยภาพของเขานะคะแล้วก็หลักจรรยาบรรณของครูอีกข้อหนึ่งก็ต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงอดทน แล้วก็มีความมุ่งมั่นค่ะ
ข้อที่สี่นะครับ อาจารย์นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
อ๋อ ของครูก็ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้โดยการประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็นำความรู้ที่มีมาสั่งสอนศิษย์เนาะแล้วก็ทำให้เราสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราก็ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนาะเราก็ยึดหลักอันเนี้ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
แล้วข้อที่ห้านะครับ ปัจจุบันในยุคศตวรรษที่ 21 มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก อาจารย์พัฒนาตนเองอย่างไรบ้างครับที่จะ ทำให้เท่าทันโลก
ก็ครูก็จะไปอบรมนะคะเขาเรียกว่าการพัฒนาตนเองเนี่ย ก็จะที่ไหนเขามีอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ของเราเราก็ไปนะคะเพื่อที่จะได้มีความรู้มากขึ้นในศตวรรษที่ 21 เนี่ยมันเป็นศตวรรษที่ก้าวกระโดดนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายก็ทำให้เราต้องเท่าทันแล้วก็เรียนรู้ไปกับคนยุคใหม่เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่าง มีความสุขแล้วก็ทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะ
ข้อที่หกนะครับ อาจารย์คิดว่าการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลสำคัญอย่างไรบ้างครับ
อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยสำหรับการที่เราเป็นครูนะคะเพราะว่าหน้าที่หลักของเราก็คือการดูแลนักเรียน นะคะยิ่งเราเจาะลึกการดูแลนักเรียนเนี่ยมากเท่าไหร่เด็กเขาก็จะได้ประโยชน์แล้วก็รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวอย่างเด็กบางคนเนี่ยเขามีปัญหาครอบครัวนะคะทีนี้ถ้าเราไม่ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลหรือว่าไม่ได้ดูแลเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไปในทิศทางที่ ไม่ถูกไม่ควรเนาะบางทีเขาก็เกิดเป็นปมด้อย และอีกอย่างหนึ่งการที่เราดูแลเขาเนี่ยเขารู้สึกอบอุ่นใจ เนาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยศึกษานักเรียนว่าเออคนเนี้ยมีความพร้อมด้านใดมีเด่นด้านใดเราก็ส่งเสริม ด้อยด้านใดเราก็ทำไมคะ ก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็แนะนำแนะแนวทางให้เขาได้เป็นคนดีแล้วก็สามารถ เรียนรู้แล้วก็อยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับผมและ ผมนายณัฐจักรพิรามาศ นักศึกษามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับและขอขอบคุณ คุณครูอุไรพรชัย
อะไร
คุณครูอุไรไทยเจริญขอบคุณครับ
เฉยๆขอบคุณค่ะ